ใครที่กำลังจะเลือกใช้หลังคาเมทัลชีตต้องฟังคลิปนี้เลยนะครับ มีคำถามมาอีกแล้วครับว่าที่บ้านใช้เมทัลชีตนะครับแล้วมันลั่นนะครับเสียงดังครับจะต้องทำยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วครับก่อนจะเลือกใช้วัสดุครับเราต้องรู้ครับว่าลักษณะของวัสดุแบบนั้นครับมันเป็นยังไงครับอย่างเช่นตัวหลังคาเมทัลชีตเองนะครับต้องยอมรับนะครับว่าด้วยความที่ตัวมันเป็นเหล็กนะครับแผ่นบางแล้วก็บ้านเราครับอากาศมันร้อนครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่มันโดนแดดนะครับมันมีความร้อนใช่ไหมครับแล้วก็พอเวลาอากาศตัวมันเย็นลงเนี่ยมันก็จะมีการหดตัวการที่เมทัลชีตมันมีเสียงลั่นป้อแป๊ะป้อแป๊ะครับต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรา concern เรื่องเสียงมากๆครับหลังคาเมทัลชีตไม่ควรจะใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้ครับและยังพอรับได้นิดหน่อยครับวิธีการป้องกันนะครับพอทำได้ครับเช่น อาจจะใช้ตัวเมทัลชีตที่มีความหนามากขึ้นหน่อยนะครับก็มันก็จะทำให้โอกาสยืดหดตัวมันน้อยกว่าโอกาสลั่นก็จะลดลงนะครับพวกตัววัสดุยึดต่างๆครับยึดให้ดีครับโอกาสลั่นมันก็จะลดลงครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นพวกตัวเมทัลชีตที่มีโฟมอยู่ด้านล่างครับพวกนี้ครับเสียงมันก็จะเบากว่าแต่สำหรับตัววัสดุเองครับถ้าเป็นเมทัลชีตเดี๋ยวยิ่งตัวรุ่นที่มันไม่มีโฟมนะครับไม่มีพวกตัวซับเสียงด้านล่างครับโอกาสที่มันจะไม่ลั่นหรือว่าไม่ดังเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆครับเพราะฉะนั้นครับเลือกของใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการครับ